วันนี้พามาอัปเดต D-Max สองพันยี่สิบ นะครับในสเต็ปยก หก นิ้วยาง สามสิบห้า เป็นคันเดียวกันกับคันที่ผมรีวิวครั้งก่อนนะครับในสเต็ป สี่ นิ้วยาง สามสิบสาม พี่ป๊อสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คันเดิมนะฮะคันเดียวกัน
คันเดียวกันครับผม
อัพสเต็ปนะฮะอัพไซส์ยาง
ครับครับ
ครับและรอบนี้ full option เลยมีชุดแต่งรอบคันด้วย
อ่าก็ยังไม่ใช่ก็ยังไม่ full full option ดีเพราะว่าบันได ยังไม่เรียบร้อยกับกันชนตัวเต็ม
อ๋อ ครับ อ๋อ
มันตอนนี้เขากำลังผลิตอยู่กันชนตัวเต็ม
ครับ ครับครับแต่ว่ารอบนี้ก็พอให้พอได้เห็นชุดแต่งรอบคัน
ครับผม ครับผม
นะฮะว่ายกในสเต็ปหกนิ้วยางสามสิบห้านะครับและใส่ชุดแต่งแล้วเนี่ยมีโลบง roll bar มีกันชน หน้าหลังนะครับ
ครับผม
ลุคของ D-Max สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นะครับรอบนี้นอกจากอัพชุดยกนะครับจากสี่นิ้วเป็นหกนิ้ว
หกนิ้ว
และอัพไซส์ยางเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมไหมฮะ
อ่าก็ทั้งชุดยกนะฮะแล้วก็โช้คโช้คอัพตอนนี้เป็นโช้คอัพตัวที่อ่าดีที่สุดนะฮะแล้วว่าดีที่สุดทั้งหน้าทั้งหลัง
อ๋อก็คือ ชุดยกเปลี่ยนชุดใหม่นะฮะสูงขึ้นยางใหญ่ขึ้นนะครับและมีเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คอัพหลังด้วย
ยาง ครับ อ่าเปลี่ยนโช้คคือโช้คยังไงก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด
อ๋อ
ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหลังคือคือคือในความยาวต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับครับ อ่าอ่าครับ
แต่ข้างตอนนี้ข้างหน้าเนี่ยเราจะทำเป็นโช้คแบบ upside down
อ๋อ
แบบที่มีสปริงมาเลย
ครับครับ
นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นบายพาส
ครับตอนนี้รถกำลังอยู่บนยกริฟอยู่เลยนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอดูช่วงล่างก่อนเลย
ครับผม
นะครับเออผมก็ลืมไปว่าสเต็ปมันต่างกันนะสี่นิ้วกับหกนิ้วเพราะนั้นโช้คอัพเราก็ต้องเปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ทุกอย่างเปลี่ยนหมด
อืมถ้าใครที่ยกสี่นิ้วไปก่อนอยากอัพเป็นหกนิ้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนโช้คอัพด้วยนะฮะอย่าลืมอย่าลืมเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องโช้คอัพนะ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
<laughs> ครับเพราะนั้นก่อนยกเนี่ยคิดให้ดีเลย นะเอาสูงไปเลยนะฮะสามห้าไปเลยดีไหมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มันชันขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมครับ
ไม่อะครับคือมันต้อง drop ตามกันลงมาอยู่แล้วพี่ หกนิ้วก็ต้อง
อ๋อ
drop ตามลงมาใช่ไหมฮะตาม
ครับ
step มันก็เหมือนเดิมไม่จะไม่ชัน
อ๋อครับก็คือมันก็จะ ปรับ
ปรับลงมาด้วยใช่กับตัวหิ้วเพลาอะไรก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดคือชุดยกต้องทำลด
ลดหลั่นตามกันลงมาอยู่แล้ว อ๋อ ครับครับ
ลดหลั่นตามกันลงมา
ครับคอม้าก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนละชุด
เปลี่ยนเปลี่ยนนะเปลี่ยนคอม้าคนละตัวใช่ครับเพราะคอม้าก็ต้องยาวขึ้นเป็นหกนิ้วจากสี่นิ้วก็ต้องยาวขึ้นเป็นหกนิ้วใช่ไหมฮะทั้งตัว
ครับ เอ่อครั้งที่แล้วเอ่อ เอ็ม จี เอ็ม จี Extender เนี่ยใช้เป็นคอม้าต่อ
ใช่ใช่เป็นเสริม
แต่ของ D-Max เนี่ยเป็นคอม้ายาวเลย
อ่าคอแม็กนี่เป็นเหมือนพวกแอร์รีโววีโก้คอม้าจะยาวชิ้นเดียวเลย
ครับ
อ่าฮะครับผม
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องต่อนะครับ
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยครับผม
ถ้าดูถ้าดูจากตอนนี้นะครับรถอยู่บนลิฟต์เนี่ยก็จะไอ้ล้อมันจะห้อยลงหน่อยหนึ่งนะครับถ้าอยู่บนพื้นไอ้เรื่องของมุมเพลาตรงนี้จะจะไม่ชันเท่านี้
ครับครับ อ่า มันก็ต้องตรงใช่ครับผม โช้คอัพตัวนี้เป็นโช้ค upside down แบบโอ
ด้านหน้า
อี เอ็ม ใช่ด้านหน้าเป็น
ด้านหน้า
upside down มีสปริงมาเลยมาในตัวเลยสปริงเห็นไหมฮะเป็น upside down
ครับ
ครับผมแต่พร้อมด้วยมี sub tank ปรับได้อีกแปดระดับ
อ่าด้านหน้า
ปรับนิ่มปรับแข็งได้
ด้านหน้าตอนสี่นิ้วก็เป็นชุดเดียวกันนี้เป็นเป็นเป็น
ไม่ครับเป็นโช้คแบบแบบไม่ได้ upside down เป็นโช้คแบบติดแบบลักษณะเหมือนโช้คติดรถคือใช้สปริงเดิม
อ๋อ ครับเป็นโช้คคนละแบบด้วยเป็นคนละชุดด้วย
นะฮะแต่ว่าปรับได้ปรับแปดเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
upside down มาเลยก็คือแกนเกินก็จะใหญ่
ครับ
แกนโช้คจะประมาณยี่สิบมิลยี่สิบสองมิล
ครับ
นะฮะแล้วก็มีสปริงมาติดมาเป็น โอ อี เอ็ม เป็น upside down เขาเรียกเป็นโช้ค upside down
ครับของ Hotbit
Hot Bit ครับ
นะครับหน้าหลัง
แล้วก็มี sub tank ปรับได้อีกแปดระดับ sub tank อยู่ด้านหลัง
อ่าครับ
นะ
อ่านี่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อยครับ
ครับผม ส่วนด้านหลังก็เปลี่ยนโช้คความยาวก็ยาวขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นโช้คโช้คอัพแบบอ่า
บายพาส
บายพาสนะฮะปรับปรับปรับ bump ปรับ rebound ได้นะฮะสามารถจะปรับ bump สองตัวแล้วปรับ rebound ได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็ปรับนิ่มปรับแข็งได้อีกด้วยเพราะมี sub tank นะฮะได้อีกแปดระดับ
อ่าถ้าพูดถึงสเต็ปยกก่อนนะครับก็จะเป็นก้อนรองก้อนรองก็จะหนากว่า
ใช่ก็ ก็ ก็ลองก็ลองอ่าก็ลองเนี่ยเท่ากันกับของสี่นิ้ว
อ๋อเหรอครับ
แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนแหนบขึ้นแหนบแหนบเพิ่ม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 แหนบอีกอีกประมาณสองนิ้ว
เป็นแหนบยกสองนิ้ว
ใช่เป็นแหนบยกสองนิ้ว
แต่ถ้าใครใช้แหนบเดิมก็ใช้เพิ่มก้อนรองเอาก็ได้ให้สูงขึ้น
ใช้ก็ใช้เพิ่มก้อนรองแล้วก็ต้องใช้แหนบแอดฮะ
อ๋อครับ
เพื่อให้เพิ่มเพราะว่ายังไงมันต้องมีแหนบแอดแต่ตอนนี้คือลักษณะแหนบของที่เข้ามาน่ะมันเป็นแหนบที่หนาสามที่หนาเก้ามิลและมีแค่สามแผ่นผมไม่แน่ใจว่าแหนบแอดมันจะดันขึ้นไหวไหมแล้วก็เพราะว่าแหนบของเขาเนี่ยจะแข็งมาก
ครับ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
กระด้าง ผมเลยต้องเปลี่ยนแหนบ
ที่พี่ป๊อตบอกรอบที่แล้วว่าช่วงแหนบหลังของ
ใช่ไหม
D-Max สองพันยี่สิบ เนี่ย
อ่า
จะเป็นแค่จะเป็นแหนบสามแผ่น
ใช่
นะครับ
ครั้งที่แล้วผมก็เปลี่ยนแหนบแต่ว่าความสูงเท่า standard
ครับ
ครั้งนี้มาผมก็เปลี่ยนแหนบเพื่อให้สูงสองอีกสองนิ้วเพื่อจะใส่กับชุดยกหกชุดยกหกนิ้วเพราะก็รองห้า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตอนครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยวรอบสี่นิ้วเปลี่ยนแหนบเหมือนกันแต่ว่าความสูง
ใช่
standard พี่ป๊อตใช้แหนบ
ความเท่า standard
พี่พี่ป๊อตใช้แหนบของอะไรครับ
สั่งมาเลยฮะสั่งโรงงานทำแบบแหนบ D-Max
อ๋อ
แต่ทำทำความยาวเท่า standard แล้วแต่ว่าเอาความหนาของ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 แหนบเนี่ยประมาณห้าหกมิล
ครับ
คือคือคืออย่าอย่าให้ไปใหญ่ฮะแล้วก็ความความแผ่นมากขึ้นเหมือนเหมือน D-Max ลักษณะเหมือน D-Max ตัวเก่าอะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ความแต่แต่ความยาวหรือระยะมันจะไม่เท่ากันนะอันนี้สั่งโรงงานทำพิเศษขึ้นมา
ชุดนี้ในสเต็ปหกนิ้วก็เป็นชุดใหม่อีกอันนี้เป็นแหนบยกสองนิ้วนะครับ
ครับผม ครับผม
บวกกับก้อนรองซึ่งก้อนรองก็เป็น
เป็นห้านิ้วเท่าเดิม
ขนาดเดียวกับสี่นิ้วตอนนั้นนะครับ
อ่าครับผม
แล้วเปลี่ยนโช้คอัพหลังใหม่ชุดใหม่คือ
ใช่
ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะความยาวของตัวโช้คอัพนะครับ
ใช่
ให้ให้ให้รับกับความสูงแต่เปลี่ยนระบบโช้คอัพใหม่ด้วย
เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเป็นระบบโช้คแบบบายพาส
เนี่ยบายพาสโอ้โหโช้ค
เนี่ยฮะมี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 แง่งออกมาเนี่ยสามแง่ง อันนี้จะปรับปรับ bump สองอันแล้วก็ปรับ rebound ได้ด้วย อ่า แล้วก็ปรับนิ่มปรับแข็งได้อีกแปดระดับ
ครับเอามี sub tank อยู่ตรงซุ้มล้อนะฮะ
ใช่ครับผม
ด้านบนตรงนู้นนะครับ
ครับ
รอบที่แล้วที่คุยกันถ้าจำไม่ผิดเห็นพี่ป๊อตบอกว่าตอนนั้นปรับสุดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ปรับนิ่มแล้วมันก็ยังค่อนข้างจะนี่
ค่อนข้างจะแข็งอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนั้นอะ
แต่ว่าตอนนี้อ่าเราเราเราเซ็ตก็ลงลงตัวนะก็คือเปลี่ยนแหนบโอเคล่ะ แต่ถ้าของเดิมมันอะจะแข็ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมจะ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 แก้ไขยากก็เลยต้องเปลี่ยนแหนบ พอเปลี่ยนแหนบก็โอเคเลย
อ๋อ
แต่พอยิ่งมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโช้คบายพาสตัวนี้เปลี่ยนแหนบโอ้โห
ครับ
เดี๋ยว คุณไก่ลองไปลองดู
ครับแจ๋วเลยนะ
นะว่าว่าใช่ว่ามันจะนิ่มกว่าแต่ก่อนไหมถ้ายังจำจำลักษณะแต่ก่อนได้นะฮะ
อ๋อ ครับครับ
ตอนนี้ พอๆกันเลยครับกับ เอ็ม จี เนี่ย
ครับแล้วตอนนี้ปรับอยู่เท่าไหร่บ้างครับหน้าหลัง
แล้วบอก เอ่อตัวตอนตอนนี้น่าจะปรับอยู่ที่กลางๆฮะอยู่ประมาณสาม
สามหรือสี่ประมาณนี้
ใช่ใช่ทั้งหน้าทั้งหลังคือเราเราเราอยู่ที่สามที่สี่เพราะเราถ้าเกิดมันนี่เราก็จะมาบิดได้อีก
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ไม่พอใจเรื่อง bump เรื่อง rebound เราก็ไปปรับอยู่ที่ตรงนู้นใช่ไหมฮะแต่ตัวหน้าเนี่ยก็คือปรับได้แค่ตรงตรงนี้
ครับ ครับ อ่าอ่าเดี๋ยวผมทวนอีกนิดนึงนะครับเผื่อใครยกสเต็ปสี่นิ้วผมทวนครั้งที่แล้วนะครับถ้าถ้าเอาแหนบเดิมเลยจริงๆเนี่ยแล้วใช้โช้คอัพแบบ sub tank เนี่ยนะฮะไม่ไม่ใช่บายพาสแบบนี้นะครับ
ครับ
มันจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการปรับหน่อยฟิลมันจะปรับยากหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ปรับยากปรับไม่ลง ปรับที่ปรับไม่ลงด้วยเพราะแหนบ
ครับ
เพราะแหนบมันแข็งเพราะว่าทางบริษัทเขาก็รู้นะว่าอันนี้แต่อนาคตข้างหน้าผมว่าเขาก็ต้องแก้ไขแล้ว
อืม อาอาจจะเป็นอ่าล็อตหลังๆอาจจะเปลี่ยนแหนบชุดใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าใครเป็นอ่าล็อตแรกๆหรือว่าแหนบยังเป็นแบบ standard แบบที่เราคุยกันเนี่ยนะครับเปลี่ยนแหนบช่วยจะดีกว่า
อาจจะ อาอาจจะต้องต้องใช่ใช่ อ่าฮะ ใช่ครับเพราะว่าผมได้คุยกับทางตีเพชรนะก็คุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่าแหนบมันแข็งเพราะว่าทุกทุกคนที่เขาเอารถไปเขาเขามีความรู้สึกตรงนี้กันหมด
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้
แสดงว่าไอ้ความเห็นลูกค้าของตีเพชรมาในแนวแนวทางเดียวกันความรู้สึกเดียวกัน
นะ ใช่ครับผม ใช่ความรู้สึกเดียวกันฮะครับผม
ครับ ขอดูไอ้ตรงเพลากลางหน่อยครับก็ไม่ได้มีทำอะไรมากมีใส่ spacer ไหมฮะ
อ่าเพลากลางไม่ได้มีอะไรก็ spacer เหมือนเดิมฮะ คือระยะมันไม่ได้ห่างกันนะก็ใช้ตัวเดิมไม่ได้เปลี่ยน
ครับ ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับใช่นะครับเท่านี้
ความหนาเดียวกันกับสี่นิ้ว
ความหนาเดียวกันครับเพราะว่ามันมันมันไม่ได้ชักอะไรออกมามากเห็นไหมสไลด์เท่าเดิม เนี่ยฮะ อันนี้ตอน standard เราก็จะจะขีดไว้ว่ามันออกมาแค่นี้ เวลายกแล้วอะนะ
อ๋อ ครับ
อ่าเวลาพอพอพอนี่เสร็จเราก็เลย ลองดูตัวนี้ มันก็เท่าเดิม กดเข้าไปนิดนึง
ครับอ่ะนี่ ให้เห็นด้านล่างนะครับให้เห็นช่วงล่างชัดๆเลย เดี๋ยวให้ดูทรงรถบ้างครับเดี๋ยวเอารถลงนะครับ นี่ รถลงลิฟต์มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูทรงรถกันชัดๆสูงขึ้นนะครับแน่นอนสูงขึ้นอยู่แล้วจากสี่นิ้วเป็นหกนิ้ว นะครับยางใหญ่ขึ้นดูอ้วนดูแน่นขึ้น
ครับ
นะครับและมีชุดแต่ง จริงๆการชนหน้าก็ผมมีให้เห็นนะแต่ว่าไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุดจริงของชุดนี้
ไม่ใช่ตัวเต็มไม่ใช่ตัวเต็มฮะอันนี้อันนี้คือเป็นกันชนเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนกันชนเสริมอ่ะ
ครับ
นะฮะเสริมกัน
อ๋อครับครับ
แต่ตัวตัวตัวเต็มเนี่ยเขายังไม่เสร็จ
ครับ
เพราะว่าตัวเต็มค่อนข้างจะทำยาก
คือตัวเต็มเนี่ยจะต้องเข้ามุมแล้วก็พอดีกับอันนี้เลยฮะ
อ่าต้องต้องต้อง ต้องทั้งหมดเนี่ยฮะ
ครับ
มันไฟเขาจะทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่มันยังไม่รู้ว่าเขาจะออกมาแบบไหนแต่ตอนนี้ที่ทางโรงงานเขาบอกว่าเขารอเขารอเบ้าตัวนี้คือเขาสั่งเป็นหล่อ
ครับ อ๋อ
หล่อเป็นพลาสติกอะไรอยู่
วันนี้มาถ่ายเนี่ยอยากให้ดูความสูงมิติตัวรถในสเต็ปยกหกนิ้วกับยางสามสิบห้านะครับเรื่องชุดแต่งเนี่ยหลากหลายครับพี่ป๊อตนะ
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้มีคนใส่กันหลายแบบเลยครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าชุดแต่งโป่งอะไรนี่เขาก็มีกันมาแล้ว เขาก็ เขาก็ทำกันออกมาแล้วโป่งเป็นพลาสติก เอ บี เอส นี่เขาก็ทำออกกันมาแล้ว
โป่งนี่ผมเห็นตั้งแต่รอบที่แล้วที่มาถ่าย เอ็ม จี นะครับรู้สึกโป่งใหญ่มาก
ครับ
คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับมีโป่งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วอันนี้ใส่ครอบเข้าไปเลยโอ้โห
ใช่โป่งเล็ก ใช่โป่งเล็กครับผมมาโป่งเล็กก็จับครอบเข้าไป
ครับไม่ได้ไม่ได้ถอดโป่งเดิมออกนะครับถ้าถอดไอ้ชิ้นนี้ออกเนี่ยโป่งเดิมก็ยังอยู่
ครับผม
โหใหญ่มากนะครับโป่งใหญ่เหมือนกัน เอ่อยางก็จะเป็นไซส์สามสิบห้านะครับแล้วล้อล่ะครับ
อ่าอันนี้ขอบสิบเจ็ดครับผม
ขอบสิบเจ็ดกว้างแปดนิ้วนะครับ
ครับ ประมาณผมว่าประมาณเก้านิ้วนะ
เก้านิ้วเป็น
ใช่ฮะ
beadlock ด้วยนะครับ
เป็น beadlock ครับตัวนี้เป็น beadlock
นี่คอม้านะฮะยาว
ใช่ฮะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
หกนิ้วเลยนะครับปีกนกปีกนกเดิม
ปีกนกเดิมฮะทุกทุกอย่างเดิมหมด
โอ้โช้คดูใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับโช้คใหญ่ครับแกนใหญ่ หนึบ
ชุดที่แล้วจะดูเล็กกว่านี้นะใช่ไหม
ชุดที่แล้วมันจะเป็นแบบของแบบเหมือนลักษณะใช้โช้คทั่วไปอะฮะโช้คโช้คที่เป็นเป็นเป็น
ครับ
mono เป็นปรับ strut คือกระบอกก็จะเล็กกว่านี้เยอะ
ครับ
แกนก็เล็กกว่าใช่ไหมฮะ
เป็น sub tank แบบไซส์ตลาดทั่วๆไป
ครับผม ใช่ใช่แล้วนี่มันแบบ
ครับ
โอ อี เอ็ม ตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม เป็น Upside Down
ทำไมรอบนี้สั่งแบบดูแบบโอ้โหโช้ค full option เลยด้านหน้าเป็น
ใช่
upside down ด้านหลังเป็นบายพาส
ครับผม
อยากอยากลองใช้ของดีใช่ไหมฮะ
ก็คือคือปกติก็ต้องทดลองอยู่แล้ว test
อ๋อ ครับ
เรามีให้ลูกค้าเลือกหลายหลายราคาของดีก็แพงขึ้น
ครับ ครับ
แต่ว่าดีจริงๆคือคุณจะได้ตัดสินใจเลยว่าจะจบหรือไม่จบคือไอ้แบบนั้นก็โอเคละใช่ไหมแต่มาเจอบายพาสนี่โอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งความรู้สึกนี่โอเคเลยครับ
เอาราคาคร่าวๆก็ได้ครับ มันต่างจากเอาเอา
อ่า ต่างต่างกัน
เอา upside down ด้านหน้าเนี่ยกับชุดที่แล้วเนี่ยต่างกันสัก
ต่างกัน ครึ่งต่อครึ่ง
อ๋อ
อันนี้ประมาณแปดหมื่นกว่า
หน้าหลังชุดนี้แปดหมื่น
อ่าใช่ มีสปริงมาด้วย
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวนู้นมันไม่มีสปริงมาแต่เป็นเป็นแบบเหมือนโช้คทั่วไปนะ
ทั่วไปครับ
กับข้างหลังก็เป็นปรับแปดทั่วไปข้างหน้าปรับแปดเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่หมื่นหก
ครับ ครับ
อ่าแต่อันนี้นี่รวมสปริงมาด้วยนะรวมสปริงทั้งหมดเป็นบายพาสข้างหลังเป็นบายพาสข้างหน้าเป็น
อืม
upside down
ครับ
อยู่ประมาณแปดหมื่นหก
ครับ อ่า ลองดูนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวถามราคาโช้คอัพ แต่ถ้าไม่ถามค่าใช้จ่ายเรื่องชุดยกจะยังไงอยู่เพราะวันนี้มามาถึง
ชุดยก
Unicorn แล้ว
ชุดยกนี่ก็การพร้อมติดตั้งชุดยกในชุดหกนิ้วเนี่ยพร้อมติดตั้งก็อยู่ประมาณห้าหมื่น
ครับ
อยู่ประมาณห้าหมื่นบาท
ครับ ประมาณนะ ประมาณนะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่รวมล้อยางนะฮะ
ไม่รวมพี่
ครับ ชุดยกนะชุดยก
รวม เฉพาะยางนี่ก็ห้าหกหมื่นนะ
<laughs> แต่ทีนี้ว่าเอ่อต้องมาคุยเรื่อง option เรื่องของอ่าแหนบจะเปลี่ยนไหม
อ่าใช่ใช่แล้วนี่เราจะไม่รวมแหนบ
นะครับ นะ จะอ่าก้อนรองจะเป็นไซส์ไหนจะเป็นแหนบเดิมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
ใช่ครับผม
หล่อขึ้นนะครับดูบึกขึ้น
อ่าข้างหลังก็จะมีทำกันชนขึ้นมาแล้วก็มี roll bar
มี roll bar หลัง แต่บันไดข้างยังเป็นบันไดเดิมจากโรงงานนะฮะ
roll bar หลัง บันอ่าบันไดกำลังยังไม่เสร็จทีครับกำลังทำอยู่
ก็ขาดสองชิ้น
ขาดสองชิ้น
ครับกันชนหน้ากับบันไดข้าง
ครับผม
ผมชอบไฟท้ายของ D-Max ตัวใหม่เนี่ยมันดูทันสมัยดี
ใช่ครับผม
<laughs> สวยดีครับ
เนี่ยอันนี้ของจังเกิลนะฮะกันชนท้ายมีไฟถอยอันนี้มีขอลากลักษณะเหมือนแรปเตอร์
หูลากตัวใหญ่มาก
ใช่ครับแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงเลยครับ
นะมีหัวบอลมาให้
ใช่ครับ
นะครับ มีมีไฟด้วย อันนี้คือชุด
อ่าถ้าเป็น
มาแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะมีตัวปิดมาด้วย
อ๋อ
เพราะตัวนี้เป็นตัวตัวมีมียึดเซ็นเซอร์ของกันชนท้ายเวลากันเซ็นเซอร์
อ๋อ นี่นี่นี่ไม่ใช่ชิ้นเดิมของโรงงานนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าชิ้นเดิมมันจะแบบแบบถ้าเป็นตัวท็อปแล้วมันจะแบบกันชนจะติดไอ้นี่เลยไง
อ๋อ ใช่ใช่เป็นบัม bumper แบบ
อ่า
built-in
ใช่ตอนนี้พอเอาถอดออกมาแล้วโอ้โหตรงนี้มันน่าเกลียด
อ่า ครับ
มันมันเป็นนี่แล้วเขาก็ต้องทำเหล็กขึ้นมาปิดแต่ถ้าเป็นตัวไม่ท็อปก็โอเคก็ใส่ได้เลย
อ๋อ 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 เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นใช่ไหมฮะที่
ใช่เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นครับที่มีตัวนี้
ไอ้กันชนหลังเขามันจะเป็นแบบ built-in
ครับผม
คือถ้าถอดกันชนหลังออกตรงนี้จะโล่งไปเลย
ใช่มาอ่ามันจะโล่งเว้าเข้าไปมันเว้าเข้าไปมันไม่สวยฮะ
ต้องทำตัวปิด อ๋อครับ
มันเว้าเข้าไป
ครับ อันนี้ก็เพิ่มงานให้กับคนที่ทำ
ใช่รุ่นรุ่นรุ่นนี้ค่อนข้างจะพอพอพอเป็นกันชนตัวใหม่ก็ค่อนข้างจะ
ชุดแต่งขาย ครับ
นี่หน่อย
สูงสักกี่เท่าไหร่ฮะ ระยะจากพื้นถึงบันไดนะฮะ ถึงชายล่างของรถเนี่ยฮะ
โอ้ไม่ได้วัด
นะฮะ ดูประมาณสัก
น่าจะอยู่ประมาณสักสิบนิ้วผมว่ารวมล้อรวมยางนะ
สิบนิ้วนะฮะ